สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็เป็นวันที่ 17 เดือนตุลา 2563 นะครับ พี่นิ่มโกบอนะครับ ก็ได้เอาแผ่นรอง มาให้ ผู้ป่วย ที่อยู่กุฎีขาวนะครับ เขตธนบุรี ก็ขอให้พี่นิ่มพูดอะไรนะครับ
ครับวันนี้ผมก็ได้รับการประสานจาก คุณพี่ ว่ามีผู้ป่วยต้องการใช้แผ่นรอง ซึ่งผมก็เลยวันนี้ก็รีบนำมาให้ไว้ใช้เลยเพื่อ ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนให้กับ ทางผู้ป่วยครับ
เดี๋ยวถามความรู้สึกของ
ค่ะ
พี่นะครับ
เอาติ่ง ติ่งเป็นพี่อ่ะพูดดิ ติ่งเป็นพี่เขาอ่ะพูดดิ อ่ะหลอเกี่ยงกันอีก อ่ะขอบคุณคุณนิ่มเขาหน่อย
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ช่วยประหยัดไปได้เยอะเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
เดี๋ยวคุณพี่พูดหน่อยครับ
อาส้ม
พี่เป็นคนประสานเลยวันนี้เป็น
ในนามชุมชน
สวัสดีค่ะ
สะพานบุญเป็นสะพานบุญให้พวกเราได้มา
มีความรู้สึกยังไงบ้างครับผม
ทำบุญได้มา
ขอบคุณค่ะดีใจค่ะที่ว่าไม่ลืมพวกเรานะคะเพราะมีแล้วก็ยังพึ่งพากันได้อยู่ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ใช่
ครับผมก็
ใช่ป่ะ
ใครนะครับพี่ๆท่านใดที่ได้ดูนะครับ
ใจ
ถ้าใครที่อยากมาเยี่ยมชมนะครับ สามารถติดต่อดูในข้อมูลได้เลยนะครับผมนะครับยังมีความจำเป็นที่ยังต้องใช้อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะครับ ก็ใช้ได้อยู่อีกประมาณ4 เดือนนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆนะครับที่ติดตามนะครับ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ ที่ได้ร่วมทำบุญกันเข้ามานะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ